เอาละฮะก็กล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กับ ลูบี้คูปเกมมิ่ง นะครับผมก็วันนี้เรามาเล่น Five Nights at Tubbyland กันนะผม ก็ตอนแรกก็อัดไปแล้วนะครับแต่ว่า เสียงเสียงเสียงที่ผมกรี๊ดนี่คือผมรับไม่ได้ <laughs> ผมรับไม่ได้จริงๆครับผมก็เลย เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรแปลกๆผมก็เลยพยายามที่จะปล่อยวางมันไปนะฮะแล้วก็มาทำใหม่ดีกว่านะครับถึงผมจะรู้สึกกลัวแค่ไหนผมก็ต้องมา มามามาทำใหม่นะครับ เกลียดเสียงนี้จริงๆเลยเนี่ย <laughs> เออยังไงก็ตามครับมาเริ่มกันดีกว่าครับ เออตะกี้ผมกดกดกด new game หรือเปล่าเนี่ยไม่มั้ง ผมกด new game นี่ผมเลิกเลยนะเนี่ย ผมผมไม่ไหวเลยเนี่ยเออเออค่อยชั่วหน่อยเออ เหนื่อยใจมาก
ไงสวัสดี
ลืมไปนี่มันจะมีลง
ก็ดูแล้ววันแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะยังไงก็ตามมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ
What the hell
ก็เรากำลังเก็บอุปกรณ์ที่เหลือที่ถูกทิ้งเอาไว้อะนะ ซึ่งเราเก็บไว้ในกล่องไม้แล้วก็ไว้ไว้ตั้งไว้ในที่รอบๆสถานที่อะฉันก็คิดว่านายคงเห็นหรือรู้อยู่แล้วเหรอนะ ก็อย่างที่นายเห็นนะนะ ก็พวกคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขยับบ่อยขึ้น พูดง่าย ๆก็คือ ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะก็
อืม
หุ่นในห้อง สอง เอ ก็ค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวบ่อยขึ้นนะนะ ก็อย่างที่นายเห็นเลย ก็แต่ฉันค่อนข้างมั่นใจนะว่ามันพวกมันคงไม่ทำอะไรนายหรอก และอย่าลืมดูในส่วนของกล่องดนตรีด้วยล่ะ ยังไงก็ตามฝันดีนะ
มันบอกว่ามันจะไม่มีไม่มีอันนี้ฮามนะฮะไม่มีไม่มีอันตรายอะไรเลยนะฮะและแต่แต่แต่ที่กูเจอมาตะกี้ที่กูที่กูเพิ่งมาอัดไปตะกี้ แม่งมันมาโผล่ต่อหน้ากล้องกูเลยอะครับ มันมันไม่มีอันตรายเลย ไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มี ทำกูกรีดลั่นบอกยังไม่มีฮามผมนี่จะเป็นบ้า ไป แล้วเท่าที่ผมดูนะฮะจากที่ผมศึกษาแล้วพอเราเห็นในไอ้ที่มันมีคลื่นคลื่นแทรกอย่างเงี้ยแสดงว่ามันมันใกล้จะมีไอ้ตัวเนี้ยมันมันใกล้จะเริ่มเคลื่อนไหวอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็เท่าที่ดูแล้วไอ้ไอ้กล่องกล่องเอ่อกล่องกล่องอะไรนะ กล่องโอ้ยมาอีกแล้วกล่องเพลงอะครับรู้สึกว่าวันนี้มันจะมันมันลดเร็วมันผิดผิด ผิดปกตินะครับผม เอ้ยเอ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไอตัวสีเหลืองมันหายไปไหน ผมไม่อยาก <laughs> ไม่อยากเจอมันอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้โหมาแล้วมันมาแล้ว ทำไมมันมาเร็วกว่าไอ้คราวที่แล้ววะเนี่ย เร็วโคตรๆเลยอะ เฮ้ยอะไรวะ มันมันมันมาอีหลอบว่ายิ่งเล่นถ้ายิ่งตายบ่อยยิ่ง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 ยากขึ้นเหรอ เฮ้ยอย่างงี้ไม่เอานะเว้ยอย่างงี้ผมเหนื่อยแล้วเว้ย คนเล่นมันจะเหนื่อยนะเว้ยแต่ไอ้คนทำนี่สะใจใช่ไหมเนี่ย ฮะ ตายเถอะถ้าถ้าถ้ารูปแบบในการหลอกมันเหมือนเดิมนะฮะผมก็พอที่จะรู้ว่ามันจะออกมันจะมาหลอกผมยังไงแล้วนะฮะ ที่ดูแล้วตอนนั้นตอนที่ผมโดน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 แม่งมันมา jump scare หน้าหน้ากล้องผมเนี่ยในหน้าห้อง <laughs> ไม่ใช่หน้ากล้อง มันมันจะขยับมาตรงนี้ครับแล้วทีนี้มันก็สักสักหน่อยมันจะมันจะ มันจะขยับมันก็กลับมาทางนี้อีก ทีนี้ มันจะมาทางนี้ครับ แล้วทีนี้มันก็น่าจะกลับไปอีกแล้วทีนี้แม่งก็มาของจริงอะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ้ยไม่น่าสิไม่ไม่น่าใช่มันมันน่ามันน่าจะมาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วกลับไปตรงนี้แล้วก็มาห้องห้องผมเลยนั่นแหละประเด็นนะครับมันก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ผมไม่กลัวมากครับเพราะว่าคราวที่แล้วผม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 เคยทำมาแล้วนะฮะผมว่าจะคุยเพลินนะฮะแล้วก็มันมาอีกแล้วครับผมมันมันมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเพราะผมผมก็เลยไม่ไม่ค่อยที่จะ ไปไปกลัวมันมากนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะมี รูปแบบรูปแบบส step ในการในการขยับมันมีอยู่สองครั้งนะฮะก็คือ ก็คือมันจะมามันจะมาตรงกล้องหน้ากล้องอย่างนี้ก่อนแล้วทีนี้น่าจะมาหลอกผมเลยผมผมยังไม่เคยเจอมันหลอกนะฮะ ผมก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกัน ผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย กูต้องป้องกันก่อนครับแม่งมาจริงๆด้วยเฮ้สวัสดีครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคุยมากเดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวังตัวนี้หน่อยนะฮะ รู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ประมาณเกือบมันผ่านพลังผมไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคราวที่แล้ว ก็ไม่อยากจะไม่อยากจะสปอยอะไรหรอกแต่ว่า มันก็ต้องทำอะนะฮะเพราะผมเพราะผมต้องอธิบายด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เฮ้ยมัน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 จะทำให้พลังงานผมเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วมันก็จะออกมันก็จะไป แต่ผมผมไม่กล้าเปิดประตูนะฮะเพราะไม่อยากเสี่ยงว่าแม่งมันจะมาอีกรอบหรือเปล่า แต่ถ้าพลังงานมันเหลือมันมันเหลือเฮ้ยมันเหลือน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันยังไม่ไปผมคงต้องเปิดแล้วแหละแล้วก็ ต้องคงอาจจะต้องน้อมรับ <laughs> jump scare จากมันนะฮะผม โอเคไปละ เอาแล้วประเด็นคือมันมาตรงนี้ทีนี้ เราต้องระวังถ้าถ้ามันถ้ามันถ้ามันมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเราต้องไป เราต้องไปเปิดเราต้องไปปิดตรงประตูนะฮะ ไม่ไม่งั้นคงโดนอีกรอบหนึ่งแน่นอนเลย ผมต้องไขลานไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็รอจนกว่ามันจะนี้ เออผมกลัว ผมผมผมกลัวมันจะทำผมจะทำพลาดอ่ะ ผมกลัวมากเลยอะครับ ผมกลัวผมจะทำพลาด ไม่รู้ดิ ผมกลัวว่าถ้าถ้าผมเอากล้องลงปุ๊บมันโผล่มาทันทีเลยไงครับ ผมกลัวว่าเกมมันจะมันจะทำอย่างนั้นนะครับ ผมเลย ค่อนข้าง แม่งมาจริงๆด้วย เออผม เออ ผมต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมผมว่าผมไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ผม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 ไม่ไหวจริงๆครับ ผมคงต้องขอเลิกกับเกมนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ คงจะไม่เล่นแล้วนะฮะ อ๋อ อ๋อ โคตรโหดเลย ไม่ไหวจริงๆ เออ ยังไงก็ตามครับผม ถ้าอยาก เออ <laughs> ผมจะไม่ขอจบโปรเจกต์กับไอ้ไอ้เกมเหี้ยนี่ก่อนแล้วกันนะครับ ขอโทษจริงๆที่ผมต้องใช้คำหยาบนะฮะ ก็ผมยังไงก็กดไลค์ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ ถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็จะดีมากเลยกด dislike ก็ดีนะครับ <laughs> อ่ะพูดเล่นนะครับผม ยังไงก็อย่าอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
If I found a way to be happy every day, if you could just see my face, y'all would see I'm smiling.